สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้แอนมาชวนคุณทำน้ำสลัดนะคะ วันนี้เป็นน้ำสลัดครีมนะคะ สูตร ketogenic นะคะ เนื่องจากช่วงนี้แอนทานแบบทานอาหารแบบ keto diet นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทานอาหารแบบคนทั่วไปเขาไม่ค่อยได้นะคะ มีส่วนผสมของน้ำตาลมีแป้งอะไรแบบนี้ไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยที่สุดก็คือทำทานเองนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เนื่องจากว่าน้ำสลัดของเราวันนี้เนี่ยจะไม่มีการผ่านความร้อนนะ เพราะฉะนั้นเอ็นจะใช้แต่ไข่แดงอย่างเดียว โอเค ไข่แดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลสำหรับชาวคีโตนะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลเขาเรียกว่าแบบนี้นะคะ น้ำตาลอีริทก็จะเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลทรายนั่นเองนะ เราก็จะใส่ลงไปเลย นี่ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้แอนก็จะใช้ตะกร้อไฟฟ้านะคะ ตีผสมให้เข้ากัน คุณสมบัติของน้ำตาลอีริทเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับน้ำตาลทรายเลยคุณผู้ชม เพียงแต่ว่าเขาจะไม่มีคาร์โบไฮเดรตนะ แคลอรี่แบบต่ำมาก แบบกิโลนึงมีแบบเท่าไหร่หนึ่งแคล อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าต่ำมาก เสร็จแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำส้มสายชูหมักแอปเปิลนะคะ น้ำส้มสายชูหมักแอปเปิลก็จะเป็นเนี่ยหน้าตาแบบนี้ อันนี้คือแอนใช้จนแบบหมดขวดแล้วอะ นี่นะ ขวดเนี่ยสีเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือกินจริงหมดจริง ผสมให้เข้ากัน โอเค พอส่วนผสมของไข่กับน้ำตาลอีริทหมดไปแล้วนะคะ ตีผสมกันหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของนี่นะคะ มัสตาร์ดลงไปนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีก็ไม่ต้องก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ผสมให้เข้ากัน ในขั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวแอนจะเปิด speed สูงสุดนะคุณผู้ชม แล้วเราก็จะมีนี่นะคะ น้ำมันมะกอก ค่อยๆเทลงไปผสมเป็นสายนะ น้ำมันมะกอกวันนี้แอนใช้ยี่ห้อนี้นะ ค่อยๆเทลงไปนะคะ เทลงไปตีให้ขึ้นฟูนะ ตีให้เข้ากันขึ้นฟู แล้วก็หยุดก่อน แล้วค่อยๆเท ค่อยๆใส่ลงไป ไม่งั้นเนี่ยเขาอาจจะแยกชั้นกันนะคะ หรือว่าเหลวไปอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีปัญหาตรงนั้นได้ เราอยากได้เนื้อแบบครีมครีมนะคะ ขออนุญาตกวาดลงไปให้หมดนะเสียดาย อืมข้นแบบนัวมากนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเพื่อความนัวนะคะแอนจะใส่ sour cream ลงไปเพิ่มค่ะ เอาละสำหรับ sour cream นะคะแอนจะใส่ลงไป สองช้อนโต๊ะด้วยกัน นี่นะคะ โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสลัดครีมนะคะ สูตร ketogenic วันนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่ได้ทานคีโตนะคะ สามารถที่จะทำสูตรนี้ได้เหมือนกันนะคะ ก็แทนที่น้ำตาลอิริตนะคะ ด้วยน้ำตาลทรายธรรมดาเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะเพิ่มความนัวเข้าไปอีกนะคะ ก็คือนอกจากส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ลองตักนมข้นหวานนะ ใส่ลงไปสักสองช้อนโต๊ะนะคะ ก็อร่อยมากๆเช่นเดียวกันนะ แต่ว่าของแอนนี่คือแค่นี้ก็คือโอเคแล้วล่ะ ชิมหน่อยดีกว่า อืม อร่อยเลยคุณผู้ชม มันก็คือ สลัดครีมนะ แล้วก็รสชาติเนี่ยก็จะออกไปทางมายองเนสด้วยนะสำหรับใครที่มีหมูหยองคีโตนะ สามารถที่จะเอาไปทำได้นะ ขนมปังคีโตหมูหยองอะไรแบบนี้ อร่อยเลย อร่อยเลย จริงๆแล้วนะคะ ในช่วงที่ผสมน้ำน้ำสลัดครีมเนี่ย เราสามารถที่จะเพิ่มพริกไทยดำเข้าไปได้นะคะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยก็เผื่อไว้นะสำหรับคนที่ไม่ชอบพริกไทยก็เลยไม่ได้ผสมลงไปเลยนะ เอาไว้เวลานำไปราดสลัดหรือว่าเอาไปทำอะไรอย่างอื่นแล้วเนี่ย เราค่อยโรยพริกไทยดำเป็นท็อปปิ้งก็ได้นะถ้าชอบ จริงๆน้ำสลัดสูตรคีโตอะไรพวกนี้เนี่ยก็คือสำหรับคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยทานได้นะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับน้ำสลัดหรือว่ามายองเนสสูตรคีโตนะคะ